สวัสดีค่ะชื่อพี่ตาต้าค่ะวันนี้เราพบอีกนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Account&Tax Digital นะคะ ฝากติดตามเป็นกำลังใจให้พี่ตาต้าด้วยนะคะกด Subscribe ที่ช่องข้างล่างด้วยนะคะ วันนี้พี่ตาต้ามีประเด็นอะไรจะมาเล่าให้ฟังนะคะก็คือช่วงนี้ก็คือใกล้สิ้นเดือนแล้วใช่ไหมคะ อย่างน้อยก็คือ เราได้เงินเดือนละถ้าเป็นพนักงานประจำแต่ถ้าคนไหนที่ มีเรื่องของการเสี่ยงโชคเนี่ยก็คือจะมีทุกวันที่16 แล้วก็วันที่ 1 ของเดือนนะคะก็คือ หวยค่ะหวยรัฐบาลนะคะพี่ตาต้าไม่พูดถึงหวยใต้ดินนะคะเพราะว่าอันนั้นจะเป็นอีกเรื่องหนึ่งก็คือถ้าเป็นหวยรัฐบาลเนี่ยก็คือก็จะมีเรื่องของภาษีด้วยนะคะแต่ไม่ใช่ภาษีเงินได้นะคะอันนี้เขาช่วยเหลือประชาชนนะคะแต่ที่จะมีภาษีหลักๆที่จะมีนะคะก็คือจะมีเรื่องของภาษีหักที่จ่าย มีเรื่องของอากรสแตมป์นะคะมีอะไร ที่น่าสนใจพี่ตาต้าจะมาเล่าให้ฟังนะคะ ไปเลยค่ะ ก็คือถ้า ถูกรางวัลนะคะรางวัลเนี่ยหลักๆอ่ะจะแบ่งเป็น2ประเภทนะคะก็คืออย่างแรกก็คือจะเป็น ลอตเตอรี่แล้วก็ ในเรื่องของ อะไรนะคะก็คือสลากการกุศลนะคะถ้าเป็น ลอตเตอรี่เนี่ยก็คือ จะไม่เสียภาษีเงินได้บุคคลธรรมดานะคะก็คือถ้าสิ้นปีก็คือไม่ต้องรวมยื่นนะคะแต่จะ
เสียอากรแสตมป์
ร้อยละ 0.5 นะคะก็คือถ้าถูกรางวัล1ล้านเนี่ยก็จะถูกหัก500บาทนะคะ แต่ถ้าเป็นสลากการกุศลเนี่ยก็จะโดนหักที่จ่าย 1% นะคะก็คือในแง่ที่ว่า ตามกฎหมายนะคะถ้าเป็น สลากการกุศลเนี่ยก็คือยกเว้นภาษีเงินได้เหมือนกันแต่ จะต้องถูกหัก 1% ก็คือถ้าถูกล้านหนึ่งเนี่ย ก็จะได้ โดนหักไป 1,000 บาทนะคะ แล้วก็จะอีกประเภทหนึ่งก็คือถ้าเป็น พวกรางวัลชิงโชคต่างๆอันนี้จะถูกหักที่จ่าย 5% นะคะ แล้วอันนี้จะถือเป็นเงินได้ด้วยนะคะก็คือต้องรวมยื่นด้วยแล้วถ้าอยู่ในช่วง ครึ่งปีแรกนะคะก็คือก็ต้องยื่นภกด94ด้วยเห็นไหมคะเป็นภาระอีกได้รางวัลบางทีแบบถูกรางวัลเยอะๆต้องไปหาค่าภาษีมาจ่าย บางคนเนี่ยถึงขนาดจะไม่เอาตัวทรัพย์นั้นเลยนะคะเพราะว่ามันค่อนข้างจะสูงเกินไป ก็จะมีแบบว่าขายคืนอะไรนู่นนี่นั่นนะคะ ก็คือในฐานะของ คน ที่มี เรื่องของรางวัลเนี่ยนะคะอย่าลืมเรื่องภาษีก็สำคัญก็คือต้องศึกษาให้ดีเนี่ยนะคะ ไม่งั้น จะกลายเป็นว่าแบบ ทุกขลาภนะคะแทนที่จะได้แล้วแต่กลายเป็นแบบ ต้องเป็นภาระติดตัวไปไม่ยื่นภาษีก็โดนเรียกภาษีเลยนะคะโดนค่าปรับเยอะแยะมากมาย เรียบร้อยนะคะแล้วเดี๋ยวครั้งหน้าเนี่ยมีอะไรน่าสนใจพี่ดาราจะมาเล่าให้ฟังอีกนะคะลาไปก่อนนะคะบ๊ายบายเดี๋ยวครั้งหน้ามาพบกันค่ะสวัสดีค่ะ